มาครับวันนี้เราอยู่กันใน Royal Rumble Attitude Era นะครับ มาย้อนไปสู่ยุค Attitude กันสัก1คอนเทนต์แล้วกันนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลของ Royal Rumble นะครับ เราก็จะจัดแมตช์ Royal Rumble หรือว่าแมตช์ปล้ำที่เคยอยู่ในศึก Royal Rumble แบบนี้ มาให้ชมกันอีกแล้วนะฮะ และแน่นอนครับ ไอคอนของยุค Attitude เนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะฮะนอกจาก Stone Cold Steve Austin ครับ และวันนี้เราก็รับบทเป็นป่าโตนเองนะครับ ขึ้นมาเป็นคนที่ 1 ครับ แล้วก็ Royal Rumble นี้พิเศษนะครับ เพราะว่ามีกันแค่ 20 คนเท่านั้นนะครับ 20 คนนี้ก็เค้นเอาเฉพาะเกมภาคนี้ที่มีให้นะ เอาตัวหัวกะทิมาเลยครับ แล้ววันนี้ผู้ชนะก็ยังได้เป็นเจ้าของแชมป์ WWE Champion ด้วยนะฮะ
Looks as
ก็เป็นเข็มขัดเส้นของยุค Attitude โดยเฉพาะเลยนะครับ
redneck for a reason.
มาเปิดตัวขึ้นมาเป็นคนแรกครับ
Delivering a whooping to
อดีตผู้ชนะ Royal Rumble 3 ครั้งครับ ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็นปี 97 98 แล้วก็ปี 2001 นะครับ Stone Cold Steve Austin มาแล้วหมายเลข 2 ไม่ใช่ใครอื่นไกลที่ไหนครับ มี Stone Cold แล้ว ก็ต้องมีคู่ปรับตลอดกาลคนนี้เลยครับ The Rock ครับ อดีตแชมป์มหาชนครับ ยุค Attitude ก็ดังเป็นพลุแตกเหมือนกันคนนี้
Bull looks ready to
ไม้เบื่อไม้เมาครับกับ Stone Cold Steve Austin The Rock นี่ก็อดีตผู้ชนะ Royal Rumble ปี 2000 นะครับ
We've already seen that The Rock is champion material, but he recently proved he's
ดูดิครับว่าวันนี้ยุค Attitude ใครจะเป็นผู้ชนะครับ
material as well. Well, The Rock can certainly do it all, but balancing Hollywood and WWE is no easy task with a competition level this high.
มี The Rock กับ Stone Cold ครับ ปล้ำ เปิดสนามกัน ก่อน
Corey, I think you're being a bit harsh there.
นี่ครับมีการชิงแชมป์ WWE ด้วยนะวัน
What we've seen, if The Rock works as hard in the ring as he does on set, I'm sure he'll be a household name in no time.
นี้ พิเศษ ใส่ไข่ครับแต่จำนวน คนก็จะน้อยนิดนึง นะ มีกันแค่ 20 ครับ ดมครับ สูดกลิ่นโอโซนนะ เริ่มปล้ำครับ
It's an incredible scene here tonight.
อะไรเราเดอะร็อกวิ่งเข้ามาม้วน DDT ก่อนเลย
Strategy.
โอ้โหโดนเปิดก่อนครับ
You want to eliminate people as soon as possible.
เรายังมึนๆอยู่
It's harder to succeed when the ring starts to fill up.
เหวี่ยงอัด turnbuckle ฮะ
The prize is unlike anything else in
อะไรละเดอะร็อกจะ แบกเลยเหรอ ยังไม่ทันอะไรจะแบกเลยทุบครับ
WWE. A main event championship match at WrestleMania.
เล่นงานเดอะร็อก ไปเหวี่ยง
In the corner he goes, a perfectly placed target.
อัดเข้ามุมครับวิ่งเข้าไปปั๊ม สอง iconic แห่ง Attitude ครับ ลากคอเดอะร็อกมาฟาด
Trying to target the back of the neck here.
ลากคอขึ้นมาอีกครับตบเอ้าเจอเดอะร็อก ต่อยคืน
Eats a punch to the face.
เดอะร็อกก็ไม่ยอมนะ เอ้าโดนจับ Power Slam อีก
Punishing power slam.
นี่เตะคืนครับ กระแทกกระเด็นดิ ต่างฝ่ายต่างไม่ยอมฮะดีกรีนี่เทียบกันไม่ติดครับ reverse มาศอกกระแทก ต้องเล่นให้หมอบครับต้องเล่นให้หมอบไอเด็กเมื่อวานซืน
Tough to go the
บังอาจมายุ่งกับป่านะ
He's lost some of his wind now.
ปัจจุบันเป็น Final Boss นะครับ
Good old Stone Cold
ตบอีกทีครับติดตันเลย แต่ว่าเรายังไม่ทิ้งเอาคนที่3แคตตาแจ็คครับ
Jack
วิ่งเข้าไปปั๊ม
Rumble chaos.
แต่เรายังเก็บเดอะร็อกไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวเอาจะเล็งแคตตาแจ็คครับไปเล็งเดอะร็อกเฉย มาเดอะร็อกเราลุมดีกว่า เอาเจอศอกครับเดอะร็อกไม่ยอมลุม โอ้โห เดอะร็อกไปเล่นงานแคตตาแจ็คเดอะร็อกบอกอยากฉายเดี่ยวครับ leg sweep
Sweep.
วิ่งเข้าไป clothesline นี่ใครบอกให้มึงไม่ลุมเจอแคตตาแจ็ค DDT อีก โอ้โห ซ้ำซ้อนครับ
Placed into the
มาเรามายืดดีกว่าให้เดอะร็อกแบกแคตตาแจ็คไปครับ แบกขึ้นไหม น่าอยู่ครับ จังหวะนี้แล้วก็ยืดไปก่อนนะฮะหาวิธี อู้ครับหาวิธีพักอ้าวแคตตาแจ็คยังอยู่ เอาจะรวบไม่ได้ฮะแคตตาแจ็คเล่นงานเดอะร็อก
Fortune has not favored entrance we've already
ลากไปฮะ ปล่อยเขาทำไป
at this point.
อ้าวแคตตาแจ็คเหมือนจะลากมาหาเราหรือเปล่าไม่ยอมครับ มาต่างฝ่ายต่างหาเพื่อนลุมแคตตาแจ็คลุมไหมลุมครับ มาคนต่อไปมาแล้วฮะ คนต่อไปเป็นเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ครับ
Is going to make an impact in the
มา เอาโดนแคตตาแจ็ค DDT โอ้โหกำลังลุมกันอยู่ดีๆ จะทุบไม่ได้ครับเจอรี่มาเล่นงานแคตตาแจ็ค เหวี่ยงไปเอาจะ กระแทกไม่โดนครับนี่เราทุบเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์เอาแคตตาแจ็คเฮ้ยมึงปล่อยให้กูว่างมันก็ได้ แบกไปดีดกับเชือกอีก
The larynx.
เดี๋ยวล็อกฟื้นขึ้นมานะครับเล็งกูแน่เล็งกูแน่ ทุบงอนเอาเรามี signature เอาจะทำอะไรโดนเตะ เดี๋ยวล็อกไปเล่นงานแคตตาแจ็คครับเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ เอาไม่เล็งครับเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ย มีแต่คนอยากลุม เหวี่ยงปาโตนไปเอากระแทกอะไรกระแทกเอาไปเลยเฮ้ย
Austin's Royal
เกิน
is over.
โอ้โหอยู่กูอุตส่าห์เก็บมึงไว้ อ้าวแคตตาแจ็คแคตตาแจ็คไปครับเหลือเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์กับเดอะร็อกครับอยู่บนเวที มาเราเป็นคนที่5นะฮะคนต่อไป โอ้โห มันเดอะป่าโตนตกคนแรกครับเหลือจะเชื่อ เราเป็นเดอะเฮอริเคนครับแม่
The Hurricane.
เป็นก็ได้ปะมาซูเปอร์ฮีโร่ตัวเขียวครับ
Right to
ขึ้นมาเอาจะตบไม่ได้ฮะเจอเดอะร็อกเวียงเข้ามุมเอาเดอะร็อกจะแบกไม่ยอมครับ เจอรี่เดอะคิงลอเลอร์เวียงไปเราไม่ยอมเราเล่นงานเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ฮะ neckbreaker ไปส่งแขกได้ไหม ส่งได้ไหมเอาเดอะร็อกไม่ยอมครับ เดอะร็อกบอกมึงนั่นแหละต้องไปไอตัวเขียวจับโอ้โห Belly to belly ฮะ เดอะร็อกเจอ back suplex โดยเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์เจอรี่เดอะคิงลอเลอร์มาเข่ากระแทกครับ เฮ้ย ใครตัวเต็งกันแน่เนี่ย ดูเหมือนว่าจะทิศทางลมจะไปอยู่ที่เจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ครับ ไม่ยอมจามด้วยศอก
Catching an elbow to the side of the face.
วิ่งเข้าไป clothesline
And Lawler took a solid shot.
เดอะร็อกขึ้นมาพอดี ครับ
I'm having flashbacks to when I hit Jerry that hard.
เราไม่ยอมให้เจอรี่ พักครับ
<laughs>
เพราะเดี๋ยว ถ้าเจอรี่
Yeah, this could be what Hurricane needs to tip the scales in his favor.
ไปพักเดี๋ยวมันเล่นงานเราแน่ไปเวียง ไปครับเอาเดอะร็อก
Boy, the time just flies, doesn't it?
มาบูลด็อก อีก
And an impactful display of offense we just witnessed there.
คนต่อไป มาแล้วครับ โดนเดอะร็อกบิดเตะ DDT
We've got Undertaker
เดี๋ยวเดอะเทเกอร์ครับ
entering the Royal Rumble chaos.
มาแล้วฮะพี่สับปะเลอนี่ก็ตัวเต็งนะ
Turns it around.
มาเราขอ เล่นงานเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ครับ
Sole of the foot meets the
เอ้า อะไรว่าจับอยู่ดีๆ หลุดเฉย
Bear hug, squeezing the breath out of them.
เฮ้ย โดนเล่นงานซะเองเดอร์เทเกอร์ขึ้นมา bear hug เดอะร็อกครับ เอาจะต่อยอะไรไม่
Well placed elbow will get you out of it.
ยอม ทางนี้ครับทางนี้
Enough. Yes, it is.
เวียงไป ไปไหม เอ้าไม่ยอมครับ เจอรี่ ยังเหนียว
Gets inside the ring.
อะไรกันวะไม่ยอม
Setting up an elimination here.
เอาเจอรี่จับเรา แบกครับ
Could very well get dumped out here.
แบกแล้วไปดีดกระเชือกฝั่งนู้นอันเดอร์เทเกอร์งัดเดอะร็อกอยู่นะครับ พยายามจะยกขึ้น
Oh my goodness, dribbling the opponent's head like a basketball.
โอ้โห โดนไป กระแทกกับพื้นอีก แม่เสียดายป่าโตนครับ เหลือจะเชื่อ ตกคนแรก
Piercing the throat.
แต่ตกเพราะฝีมือเดอะร็อกนี่ก็เข้าใจได้ครับ เดอะร็อกมา spinebuster อีก
Delivers a jarring spine buster.
เจออันเดอร์เทเกอร์ถีบหน้า
And I think, gentlemen, there's more to come.
อันเดอร์เท เกอร์รออยู่
We are moments away from yet another gladiator entering the Rumble.
มาคนต่อไป มาแล้วครับ คนที่7
Just using their foot as a weapon.
มาเราเล่นงานเดอะร็อกดีกว่า
So ruthless. And D-Von Dudley looks ready to dominate in this Rumble.
ดีวอนดัต ลี่ครับเอาอันเดอร์เทเกอร์ อันเดอร์เทเกอร์มาแย่งซีนตลอดเลยว่ะ ได้ครับ เรามาเล่นเจอรี่ก็ได้ฮะ
Opponent.
ไปเจอรี่นี่ต้องเอาไม่ยอมให้ลากครับ
Sidewalk slam delivered.
อึดกว่าที่คิด
Oh, D-Von got caught with a reversal.
เฮ้ย อยู่นานกว่าที่คิดครับ เจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ใส่ให้ล็อกแล้วเคกะ
Ooh, and a cheap shot right above the eye.
โหลก อันเดอร์เทเกอร์มารวบจับยกขึ้นเอาเดอะร็อกมาเล่นงานเราอีกครับ เฮ้ยเดอะร็อกเวียง ยังไม่ข้ามเชือกเอา ไม่ยอมครับศอกกระแทก ดีวอนว่างอยู่คนเดียวตอนนี้
Claw! This could be it.
ดีวอนไปเล่นงานเดอะร็อก
This one.
ต่อยครับ เราเล่นงานดีวอนก็ได้มา
And somehow he's able to work his way out of the hold.
ลากไปฮะ ลากไป พิง แล้วก็ clothesline เอาโอ้โหดีวอนหลบได้ดีดกระเชือก เอาฝั่งไปเล่นงานเดอะร็อกครับอันเดอร์เทเกอร์จัดการส่งแขกครับ
That'll turn your lights out.
บีบคอเจอรี่เดอะคิงลอเลอร์ แล้วก็จับยก
This choke slam
ขึ้น
could bring their night to a close.
chokeslam ล่วงลงไปเลยส่งแขก
Choke slam has been eliminated. He's on his heels a bit now.
เดอะร็อก เอาไปพิงกับเชือกครับเอาเดอะร็อกก็ส่งดีวอนเหมือนกัน
Across the shoulders.
เดอะร็อกจับโยนเทกระจาด ครับ
The floor is eliminated.
เอาเฮ้ยเหลือเราคนเดียวบว
D-Von Dudley is out of the Rumble.
ยสุดครับ
Here he is, and he's geared up.
เอาคนที่ 8บิ๊กบอสแมน ครับ
Get out of his way if I were in the ring.
He gets sent down to the floor.
มา เอ้ากูไปเฉย
He's out. The Hurricane's feet touch the floor, and he is out.
เฮ้ย ไป ง่ายๆเลยครับ คนที่
How's that for a counter?
เราเป็นใครดีวะ เป็นคนที่12เลยกันฮะ
Oh, my God. Pendulum backbreaker.
The Rock Backbreaker Big Boss Man ครับ
Tick tock.
Undertaker ฟื้นขึ้นมา The Rock เอาหน้า ฟาดกับพื้น
Planted with a facebuster.
Facebuster แล้วก็ DDT ซ้ำ
T.
Big Boss Man มาเล่นงาน The Rock ครับ DDT เอา The Rock แตก
T.
เอาไป Clothesline อ้าวโดน Undertaker Chokeslam ครับ เรียบร้อยเลย
The dead man lining up his next victim moments away.
รอ จังหวะอีกครับ Tombstone Piledriver แน่นอน จัดการจับ Tombstone ครับ โอ้โหอ้วนๆอย่างนี้ Piledriver
Tombstone.
Undertaker เล่นหมดเลย The Rock ฟื้นขึ้นมา แต่
Just flies, doesn't
Undertaker ยังมาแล้วครับ เอากระแทก Big Boss Man ร่วงครับ
That was simply amazing.
หมายเลข 9 ครับ
Oh, coming in.
X-Pac ครับ
Definitely something to prove here, Byron.
D-Generation X ส่งเข้าประกวด มานะ X-Pac เรายังต้องรออีกหลายคิวนะครับ
We could have an elimination here.
Undertaker ไปงัด The Rock ครับ X-Pac ยังยืนมองอยู่ ว่างครับว่าง หล่นไหม The Rock หล่นไหม ยังครับ หมายเลข2 X-Pac มา dropkick Undertaker
What a drop kick on the mark.
แล้วก็กระโดดเกี่ยวคออีกครับ เจอ The Rock กระทืบ
Unbelievable athleticism.
บอกว่าเรื่องของผู้ใหญ่อย่ายุ่งครับ X-Pac บอกกูก็แก่เหมือนกัน แก่กับมึงด้วยซ้ำมั้งเนี่ย เอาไปกระแทกกับเข่าอีก
Hoisted up.
ครับ
Dropped on the knee with a gut buster.
X-Pac มา clothesline ใส่ The Rock Undertaker คลานครับ ตอนนี้เป็นสงครามระหว่าง X-Pac กับ The Rock ครับ เอาไม่ยอมให้ X-Pac ไม่ยอมให้ลากศอกกระแทก
Oh, saw it coming and got an elbow for their trouble.
เทเกอร์ ขึ้นมาเล่นงาน The Rock ต่อ
Who's it going to be, fellas?
เอา แย่ง กันครับแย่งกันลุ
And he keeps his focus on an attack to that area.
ม The Rock คนต่อไปมาแล้ว ครับคนที่
What a hurricanrana.
9 เอาฝั่งนู้นไปเกี่ยวคอ
Hurricanrana. Unbelievable athleticism. And we've got Faarooq as our next Royal
เอาฟารุกครับ APA ส่งเข้าประกวด มา วิ่งมาแล้วฮะ
Gut. Oh,
คู่ tag team กับแบรดชอนะครับ เอาเหวี่ยงเข้ามุมครับฟารุกมาต่อย The Rock นี่จับแบก ครับ
This very well could lead to an elimination.
แบกแล้วก็เอาไปโขกกับ turnbuckle Undertaker มาเล่นงานฟารุกครับ เหยื่อใครเหยื่อมันเหวี่ยงฟารุกไป ต่อยไม่ยอมครับฟารุกยังกันไว้ได้ X-Pac ฟื้นขึ้นมานะฮะ
Clothesline.
ตอนนี้มีอยู่ 4 คนนะครับบนเวที X-Pac ฟารุก The Rock แล้วก็ Undertaker
Oh, possible elimination in progress.
อ้าว The Rock ติดตันอย่างนี้เจอแบกอย่างนี้ก็ไปดิครับ ไปไหม ไปไหมเอ้ายังทนได้ครับ แม้ว่าติดตัน
And he said, you're not getting me with that this time.
โอ้โห Undertaker กำจัด The Rock ไม่สำเร็จครับ หมายเลข2ยังอยู่นะ นานสุดครับ ฟารุกมาสวมรอย
Backbreaker.
เล่น งาน The Rock
Here we go. Here comes the workhorse, guys.
History tells us they'll spend the most time in there only to come up short for their efforts.
ตอนนี้ก็ดูให้เขาเล่นงานกันไปนะ ฮะ เราขึ้นมาที่หลังนี่สบายบือ
He's absorbed some damage already.
เอาเดอะร็อก Rock Bottom
About to
เอาคนที่ 11 ครับดูดเลิฟ
Out next is Dude Love. This is the moment
อ้าวแคทแจ็คไปเปลี่ยน character มาแล้วเนี่ย
for.
โอ้โห
Finds a counter for the dead man.
ขี้โกง อ่ะขึ้น 2 รอบ
There he goes, right into the corner.
เดอะร็อกเล่น งานฟารุกครับติดตันไป Rock Bottom
Right in the jaw. Ugh, what a shot.
เดอะร็อกไปต่อยที่มุมครับ
Punch connects.
ดูครับว่าใครจะเป็นคนที่หล่นคนต่อไปเดอะร็อกกับ ดูดเลิฟมาเล่นงานกัน
Prepare the atomic drop. Boom. And returning to the ring.
ฟารุกไม่เล่นงานเดอะร็อกครับ ปล่อยเดอะร็อกเดินเข้าเฉย
Pushes off to create some room.
อันเดอร์เทเกอร์ไปเล่นงานเจอเตะกลับครับ X-Pac มาเล่นงานเดอะร็อก เอาวิ่งเข้าไปเกี่ยวคอดูดเลิฟครับ นี่
Unbelievable athleticism.
X-Pac บอกขึ้นรอบเดียวก็เกินพอแล้วจะขึ้นเลย2รอบ มีหลาย character มันดีอย่างนี้ครับ
Military press.
เตะครับ เตะ
Knew it was coming there.
เอาเดอะร็อกจะทำอะไร ร่วมมือเจออันเดอร์เทเกอร์เอาหัวโขกกันครับดูดเลิฟกับเดอะร็อก เอาอันเดอร์เทเกอร์จับ piledriver เลยเรียบร้อย มา เรามาเลยครับ ดูเลยครับว่าเราจะเป็นใคร
The pained look on their faces, the battle scars,
มาเราเป็นแบดชอครับ
bodies are showing it all right now.
มาช่วยเพื่อน หน่อย
This could be the end here.
ATA ใช่ไหม ทีมเดียวกันครับจับเดอะร็อกยกขึ้น spinebuster เราไปกำจัดเดอะร็อกก่อนครับ มาเราเป็นแบดชอนะ เหวี่ยงไปฮะ เข่ากระแทกเดอะร็อกไปครับนี่ไม่รอดอันเดอร์เทเกอร์ไปไหม อันเดอร์เทเกอร์ไปครับ
And Undertaker's
โอ้โห X-Pac จะ clothesline อะไรล่ะ เคลียร์ครับ เคลียร์เวที เอาเจอ reverse ครับ เอาไปชนกับฟารุกอีก X-Pac มาทำอะไร เจอ Jawbreaker
A counter answered by another counter.
ต่อยครับ เฮ้ย แล้วกูเล็งใครวะเนี่ย
He switches it back around.
มาเล่นงานดูดเลิฟครับ ดูดเลิฟไป ครับ
Dude Love's Royal Rumble hopes have officially been dashed.
เฮ้ยฟารุก เอาพวกเดียวกัน ใจเย็นพี่ ใจเย็น เอา โดนไปโขกกระ turnbuckle ครับ
Breaker.
X-Pac มา
Listen to this crowd count the next one in.
X-Pac อย่า พึ่ง เอาเฮ้ย โอ้โห เกี่ยวคอครับ X-Pac ไม่ฟังเลย มึงใช่ไหม ที่ชอบ ก่อกวนนะเคนแชมร็อกครับ คนที่ 13 X-Pac ยังอยู่ครับ มาฟารุกเมื่อกี้หักหลังกันใช่ไหม เป็นเพื่อนกันดีๆไม่ชอบครับ เอาแล้วกูไปเล็งอะไรนู่นนะ โอ้โห ลูกศรมันเปลี่ยนเองครับ เหวี่ยง X-Pac อัด เคนแชมร็อกก็ไปฟารุกไปเล่นงานเคนแชมร็อกครับ เอาแล้วกูเหวี่ยงอะไรกับมุมนักหนาวะเนี่ย
Knee to the midsection.
ฝั่งนู้นฟารุก
The close of this match is just ahead.
ชาร์จถ้าไม่ตายแล้ว
Might want to walk it off or shake it off or do whatever he needs to do to Get his head in the game here.
มา เราลาก X-Pac ไปครับ ลากไป ลากไปแล้วก็ถีบหน้า X-Pac ล่วงครับ
Into the floor. And that puts an end to his night.
เคลียร์ เวทีฟาลุกยังไม่ได้ชำระ
There was no avoiding that one.
แค้นครับ เหวี่ยงไป เอา ไปดีดเคนแชมร็อกเฉย เอาทำอะไรครับลิฟทายเหรอ นี่
Handle slam.
ฟาด โอ้โห เอาโดนเหวี่ยงไป เฮ้ย ใจเย็น ใจเย็นนะพี่
Who's it going to be, fellas?
คนที่14ครับมาแล้ว
Oh, uncorked a big punch.
เคนแชมล็อกไปต่อยเอาเราไปแบก เฮ้ย เดี๋ยวแบบนี้ไม่ถนัด
So much for that. Guess that wasn't quite the opportune moment.
ไม่ถนัด เอาเจอ ศอกครับ
Now Saxton.
ริกิชิครับคน ที่ 14
And their dance moves, too. Hey, guys, you think Rikishi would give me a dance lesson? Absolutely not, Saxton. With any luck, you'll get a stink face.
วันนี้เรา ได้เป็นแต่ตัวเกลือนะ ตัวเต็งเป็นป่าโตนคนเดียวครับ ตกไปก่อนซะ ไปฟารุกไป
Has been eliminated.
เอาเฮ้ยเดี๋ยวริคิชิ
There goes Faarooq.
จับแบกครับ อัด กัด turnbuckle แล้วก็เคลี้ยงทิ้ง
Eliminated from the Rumble. Flinged across the way.
โอ้โหกระทืบซ้ำอีกครับ
Knee strike connects.
เอากดไม่ทัน ทำไรฮะริคิชิต่อย เฮ้ย ใจเย็น จับแอนครับ แอนอกแล้วก็ทุบอก
Clubbing blow.
โอ้ยเจ็บปวดรวดร้าวอาริคิชิฟื้นขึ้นมาครับเล่นงานเราต่อ
He's in his grasp.
จับ Samoa Drop เอาเคนแชมล็อกมาเล่นงานต่อครับ เฮ้ย ริคิชิ งานลุมครับงานนี้ เดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นเคนแชมล็อก เอากดไม่ทันล่วงเลย
Now that's how you make an elimination.
เฮ้ย มาเราเป็นคนที่เท่าไหร่ดีวะ
Kick to the face. Next entrance getting ready to come out.
คนที่15นะครับ ดูครับว่าจะได้ตัวเกลือหรือเปล่า หรือว่าจะได้ตัวตึง
Here he is, guys, on a mission and ready for action.
เคนครับมา
Yeah, well, he better keep his head on a swivel.
อย่างน้อยก็ big name อยู่นะ
After rising from the ashes, came
ถึงแม้ว่าจะอยู่
one mistake and he could be out of here just as quickly.
mid card ครับ แต่ Attitude ก็เคยครองแชมป์โลกนะครับนี่ เคนแชมป์ล็อกไปเล่นงานริคิชิไม่ได้แล้วฮะ ตัวใหญ่ขนาดนั้น
Right to the kidneys from behind.
อัด กระแทกข้างหลังก็เอา เราจับไม่โดนครับ
Looking for more damage here.
พยายามจับ2รอบ ริคิชิมา
Release back suplex. Ouch.
ไอ้เหวี่ยงครับเหวี่ยงไปเอาเดี๋ยวจะกระแทก จะกระแทก เอาไม่ทัน
Big knee to stop the maneuver.
เคนแชมป์ล็อกไปต่อยครับจะ
Oh, the reversal by Rikishi.
กระแทกไม่ได้เหมือนกันเคนแชมป์ล็อก เคนแชมป์ล็อกไปฝั่งนี้ ไป ครับ
End of the road for Shamrock has just eliminated.
เอ้าริคิชิแหมจะฉวยโอกาส clothesline ไม่ยอมหรอกนี่
Rikishi's run eliminated. Have officially been dashed.
ล่วงเลย
Counting it down.
ริคิชิจะฉวย โอกาสครับมาเล่นงานข้างหลังเราเมื่อกี้
Who is it going to be?
กลับบ้าน เลย
He's doing a whole lot of gesturing that could cost him.
บอกแล้ว อย่าเล่นกับเคน
Looks like Bubba Ray Dudley is eager to get in on the Royal Rumble action.
คนที่ 16 ครับบับเบเรดัล ลี่ มาขึ้นมา ไกลก็ได้ครับไม่กลัวทั้งนั้น ไป เอาเจอ reverse ครับเบี่ยงอัดมุม
Boom, what impact!
ตอนนี้เหลือบับเบเรกับเคนครับ ดีวอนล่วงไปแล้วนี่ศอกกระแทก ศอกกระแทก
Elbow puts an end to that.
ไม่ยอมเอา clothesline เฮ้ยแม่มันก้มครับ เกมนี้มันจะสมจริงบางทีก็สมจริงบางทีก็ไม่สมจริงนะ
Rains down an elbow in retaliation.
อะไรที่ควรได้ไม่ได้ครับ
Oh, placed knee right to the midsection.
เข่า กระแทก มาลากคอขึ้นมา เล่นงานต่อครับเหวี่ยงเข้าเชือกไปวิ่งเข้าไปเอาไม่ได้ครับ ดีบับเบเรยังไม่ยอมนะครับแม้จะว่าดีวอน คนละคนกัน
Oh my gosh!
อัด turnbuckle ครับ
That'll stop anybody.
ต่อยครับ ขอถ้าไม่ตายหรือ signature ก็ได้สักหนึ่ง เอาเจอเขา
He reverses it. Here we go.
มาคนต่อไปมาแล้วครับคนที่
Terrible position to be in here.
17 หรือเปล่า
Might not end well.
โดนไปกระตุกกระเชือกอีกครับ อะไรล่ะ reverse ไอ jawbreaker
And Bubba is countered. Here they come.
คนที่17 มาแล้วครับ เคิร์ตแองเกิลครับ มาพี่เคิร์ต
Unparalleled accolades in both the amateur and professional.
ขึ้นมาแล้วฮะ
Setting it up.
Clothesline เรายังเล่นงานเอาแองเกิลหันกลับมาเจอแองเกิลจับเสยครับ
Suplex.
โอ้โห แล้วก็ไปเล่นงานบับเบเรต่อนะ ครับ
This has got trouble written all over it.
เรามายืด ดีกว่า ไปโขก turnbuckle
Face for that.
เอาแองเกิลเดินมา เฮ้ยใจเย็น
He's got him caught.
หันกลับมาเจอจับยกขึ้นเสยอีกรอบ หนึ่ง
Launched with a suplex.
นี่ครับนักมวยปล้ำเหรียญทองโอลิมปิก บับเบเรทำอะไร
What a counter.
จะแบกแองเกิลไม่ได้ครับ แองเกิล uppercut
That'll cost some teeth.
เฮ้ยเดี๋ยวจะจับ
He's looking a little off balance.
เจอ monkey flip โอ้โหตอนนี้เคนเริ่มบวย เลยครับ
You never want to find yourself in a spot like this.
ตัว เกือบตึงกลายเป็นตัวเกลือซะ
What a throw. Here we go.
มาคนต่อไปมาฮะเราเล่นงานแองเกิลกันเอ้าบับเบเร มาทุบแย่งครับ เจอแองเกิลม้วน กลับได้
Telegraphed that one and delivers a blow to the gut.
เรารอเล่นงานคนต่อ ไป
He looks focused on the task at hand.
โอ้โหชอนไมเคิลส์ครับ
Looking at maybe the very best
มาป๋าชอน
entertainer in the world today. You can see the fire in his eyes from here.
เวอร์ชั่น Attitude เหรอ ยุค Attitude นี่ก็อยู่ไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับบาดเจ็บซะก่อน ตี เข่าครับ
Gets him with the counter.
เอาโดนเหวี่ยง reverse เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
And both athletes showing that they have each other's number.
ใจเย็น ไม่ยอมหรอกครับ เข่ากระแทก ป๋าชอนยัง
Getting ready to send one over.
ไม่ลดละความพยายามนะมา sidewalk slam เรามีเลยครับจับแบก sidewalk slam
Sidewalk slam.
ฝั่งนู้นบับเบเรก็แบกแองเกิลอยู่นะฮะ ขอ chokeslam ได้ไหมป๋าชอน ขอได้ไหม
Oh,
ขอได้ไหม
this is not going to end well.
จัดการจับยกขึ้น chokeslam
Choke slam.
ให้ป๋าชอนนอนพักครับ เราต้องเก็บตัวตึงไว้เยอะๆแองเกิลแองเกิล
Feeling a titanic shift roaring through this crowd right now. Well, you're not the only one, Saxton.
แองเกิลเอา
It's all coming to a head now.
เฮ้ย แองเกิลไม่ยอมครับโดไหลกระแทกอีก บับเบเรลุกขึ้นมา บับเบเรนี่ก็อยู่นานกว่าที่คิดนะครับ
About to get another one.
คนต่อไปมาแล้วครับ
Intercepted by Bubba.
ชอนเหวี่ยงบับเบเรไปทุ่มครับ เอ้าแองเกิลไม่ยอมไม่พักมาแองเกิลกับชอน
And here comes Mankind.
แมนคายครับเฮ้ย
Impact. Take
นี่ก็เปลี่ยน character มาอีกรอบนึงครับ
of the most
รอบที่3แล้วเนี่ยมิกโฟลี่ มาไม่ว่ากันครับไม่ว่ากัน มันเป็นเสน่ห์ยังเอาบาบาเรล่วงเลย
Uh-oh.
มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งของ Attitude ครับ
Just eliminated.
ยุคขาย character
Pick that up.
รอบที่3แล้วฮะ มาชอนไมเคิลจะกำจัดเจอศอกครับ แมนคายมา
He's
เมื่อกี้เป็นดูดเลยแองเกิลล่วงครับ
all
เอาชอนไมเคิลมาชนอีกเฮ้ยไม่ได้แล้วนี่ clothesline เราตัวใหญ่กว่า เอาไม่เล็งแมนคายครับเมื่อกี้กูเล็งอยู่กระทืบไม่โดนเฮ้ย
Fought back with a punch to the gut.
นี่เรา feel เดียวกันนะเนี่ย feel ลึกลับครับ feel ลึกลับปีศาจเอา
Caught with the elbow.
แมนคายหลุดอีกครับนี่ไม่ยอมไอชอนมันมาแย่งเมื่อกี้ ไปเหวี่ยงเจอ reverse ครับเฮ้ยล่วงเลย
Oh,
เอาแล้วเหลือคนเดียวครับคนที่
that's exactly why that's his go-to move, Cole.
20โอ้โห
We're about to
วันนี้เปลี่ยนตัวเยอะครับขนาดปล้ำแค่20คนเองนะ
enters next.
เคนล่วงเลย เอาแมนคายไปไหม
Look who we have here.
มาเราเป็น Triple H ครับ โอ้โหแล้ว2คนสุดท้าย ชอนไมเคิลกับ Triple H
Ever since I took my spot here at the commentary forced out of this rumble.
เอามาชอนตบก่อน ตบครับบล็อกได้ ตบคืน
Deflects it right back.
clothesline ครับ
Clothesline.
โอ้โหพี่ลูกเขยขึ้นมาเป็นคนสุดท้ายอีกแล้ว
Setting up.
เล่นงานชอนครับจับเสียบเข้าล็อกยกขึ้น suplex
Suplex.
นี่ ขึ้นมาสดๆร้อนๆเหมือนกันฮะ
Oh, look at this.
เล่นงานบิดครับบิดชอน
Just crank of the head. That's gotta hurt.
บิดครับ อดีต D-Generation X
Crank of the head.
วันนี้ต้องมาฟาดฟันกันในรอบชิงของ Royal Rumble ครับ
Way up.
กระโดดทุบไม่ถึงอีกโอ้โห กูไกลไปหน่อยครับ เจอชอนกระทืบ แขน
Right to the arm. Hyperextend your elbow.
เล่นงานครับดึงแขนอีก ยืดเส้นกันหน่อยนะพี่
Stretch.
เฮ้ยทำไร ใจเย็นใจเย็นชอน reverse ได้เลยครับนี่ต่อยท้องต่อยท้องแล้วก็เข่ากระแทก แหมไม่โชว์ Pedigree วันนี้นอนไม่หลับครับ ต่อยท้อง ไป เข้าเชือกครับเหวี่ยงเข้าเชือกจับเสยตามน้ำมาคู่นี้ต้องเดือดครับเราจะจัดให้เป็นการเจอกันแบบ1 ต่อ 1ไปเลย ชิงแชมป์ด้วยนะฮะแหมลืมไปเลยว่ามีเข็มขัดแชมป์ไปเดิมพันครับ นอกจากจะชนะ Royal Rumble แล้ว คอมครับต่อยต่อยนี่ แขนมาแต่ชาติปางไหนกระทืบครับ
Oh, a nasty stomp to finish it off.
แหม อดีตคู่ปรับ
He's been quickly taking control.
ตลอดกาลเหมือนกันนะฮะ
This looks like the setup.
มาขอ Pedigree หน่อยมี spinebuster แต่ไม่ทำนะครับเรียบร้อย แล้วก็ต้องจัดหนักๆครับให้ป่าชอน ลากคอขึ้นมาฮะแล้วก็จับ spinebuster ไม่ได้ครับ
Swinging the elbow to halt the offense.
เจอจามด้วยศอก เฮ้ยชอนวิ่งมาทำไมตีเข่า
One reversal after another.
ดิ
These two are reading each other's minds.
แม่ reverse เอา clothesline ไม่ได้ครับชอนเหวี่ยงเข้าเชือก แม่เมื่อกี้เจอ reverse signature นะเอาฟันศอกอะไร
He's returning fire.
เจอตามน้ำครับ โยนทิ้งไป ชอนอ่ะ ตบครับ
What a match this has been.
เล่นงานจับ slam ไม่ยอมครับชอน
What a fight.
reverse
We're all glad to be super kick.
เฮ้ย Sweet Chin เต็มเต็มเลย
Night.
โอ้โหแล้วร่วงคู่ครับ นอนคู่ไปเลย เฮ้ย รอบชิง Royal Rumble นี่มีเดือดครับเอาชอนลุกขึ้นมาก่อนครับเราหายตันพอดี แม่โชคดีนะ เอาชอนเหวี่ยงครับ เหวี่ยงไปทำอะไรครับป๋าไม่ยอมเลยครับกลับเข้ามานี่ต่อยครับต่อย
And what a face-off here.
เอา
Both competitors know they may be one move away from winning the Royal Rumble.
ตัด cutscene เฉย มาสองคนสุดท้ายครับ ได้รู้กันแล้วฮะ ผู้ชนะ Royal Rumble กับเจ้าของแชมป์ WWE หรือ W เอาเจอ neckbreaker
Excellently executed.
เฮ้ยใจเย็นนะป๋าใจเย็นครับใจเย็นครับจะ clothesline อะไรล่ะ
Attempt driven down STO.
นี่ ฟาด โอ้โหเป็น STO ครับมาลุกขึ้นมาจับ spinebuster แบบนี้ไม่รอดครับ รอ จังหวะเลย
He's got him in the crosshairs.
แม่ไม่ปล่อยผ่านครับ โอกาสแพ้ก็สูงเหมือนกันเสียบเข้าล็อกครับ
Got him. Uh-oh. Wait a minute.
จากการ Pedigree โอ้โหเป็นไง เดือดไหมเดือดไหมไปชอน เหวี่ยงครับเอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไรวะ ไม่ยอมไปครับป๋าเจอ reverse เฮ้ยใจเย็นใจเย็น เอา
Battling to stay alive now.
เฮ้ยไม่ยอมครับแม่ป๋าชอนเมื่อกี้กูโยนไปแล้วมึงติดอะไรก็ไม่รู้ ติดม่านกระจกเหรอไม่ยอมครับ พยายามจะผลักเจอไหลกระแทก มัน สูสีครับคู่นี้กระโดดมา neckbreaker
There's a neck breaker.
ลากคอขึ้นมา มาถึงเวลาอันสมควรครับแชมป์นี้ต้องเป็นของพี่ลูกเขย
Dominating shoulder tackle.
เอา แหมเผลอกดสี่เหลี่ยมครับหันกลับมากระแทกเฉย ไปขออีกรอบเหวี่ยงครับเหวี่ยงชอนไปครับนี่
He won the Rumble.
โอ้โหเกือบ ผู้ชนะ Royal Rumble ครับ Triple H ครับแล้วก็เป็นแชมป์ WWE คนใหม่ครับก็ประมาณนี้เลยกันนะครับสำหรับคอนเทนต์ ต้อนรับ Royal Rumble นะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมได้เลยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
To his resume.